ครับสวัสดีครับผมบัตรนะครับ วันนี้นะครับบัตรจะพามาชมนะครับพื้นที่ที่คุณพี่เจ้าของนะครับต้องการที่จะขาย นะครับเป็นที่สวนนะครับเป็นที่สวน อ่าเราจะเข้าจากถนนลาดยางเส้นนี้นะครับเข้าไป เข้าไปถึงที่นะครับประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนะครับ นะครับที่ดินจะอยู่ด้านขวามือนะครับ อ่าด้านที่บัตรมาด้านนี้นะครับด้านหลังเนี่ยจะมาจากถนนสุวรรณศรเส้นสามสามนะครับ เข้าจากถนนสุวรรณศรเข้ามาสิบสองกิโลนะครับ แล้วตรงไปด้านหน้านี้จะไปที่ น้ำตก ปางสีดานะครับที่ตรงไปเนี่ยนะครับตรงไปนี่จะไปน้ำตกปางสีดาแล้วก็ไปที่ ไปแล้วจะมีสี่แยกนะครับไปอีกนิดเดียวก็จะเป็นสี่แยก ถ้าเราแยก ไปด้านซ้ายมือก็จะไปเขื่อนทิพดินนะครับ เขื่อนทิพดินถ้าไปด้านขวามือก็จะออกที่ ตัว จังหวัดสระแก้วนะครับไปได้หมดเลยนะครับ ออกซ้ายและขวาถ้าตรงไปก็จะไปที่น้ำตกปางสีดานะครับ ที่ดินที่ต้องการจะขายนะครับจะอยู่ เนี่ยนะครับจะเข้าจะมีแปลงยูคาแปลงนี้ขั้นอยู่แค่นั้นเองนะครับ มีแปลงยูคาแปลงใหญ่เนี่ยขั้นอยู่นะครับ ก็มองมองเห็นนะครับเนี่ยถ้าเราถ้าตรงไปก็ประมาณสักร้อยเมตรนะฮะเนี่ย นะครับ แต่เราจะวิ่งอ้อมตามมุมมุมแปลงยูคาเข้าไปนะครับ อยู่ตรงข้ามกับเพื่อนบ้านเลยนะครับตรงข้ามกับเพื่อนบ้านเลยทีเดียวนะครับมี มีบ้านหลายหลังนะครับตรงนี้แล้วก็ ถนนเส้นที่เราจะเข้าไปนะครับก็สามารถที่จะทะลุออกหมู่บ้าน หมู่บ้าน คลองน้ำใสนะครับบ้านคลองน้ำใสได้เลยนะครับแล้วก็ออกไป ศาลาลำดวนนะครับ หมู่บ้านตรงนี้เขาเรียกบ้านเขาสิงโตนะครับบ้านเขาสิงโต ตำบลบ้านแก้งนะครับ อำเภอเมืองจังหวัดสระแก้วนะครับตรงนี้ นะครับ จะมีเพื่อนบ้านนะครับแล้วก็ เราก็จะจะเลี้ยวขวานะครับถ้าเราเข้ามาจากถนนสุวรรณศรด้านหลังเนี่ยนะครับเราจะเลี้ยวขวาเข้าไป ตรงนี้นะครับจะเป็นซอยลูกรังนะครับ นะครับ เราจะเลี้ยวขวาเข้าไปนะครับเข้าไปนี่เลยนะครับ เลี้ยวขวาเข้าไปแล้วถนนลูกรังเส้นนี้นะครับก็สามารถที่จะลัดออก หมู่บ้าน คลองน้ำใสบ้านอะไรได้ลัดออกได้ได้หลายทางเลยนะครับออกไปถนนเส้น ที่ตัดจากศาลาลำดวน นะครับไป ด้านในเข้าไปก็มีหมู่บ้านนะครับมีหมู่บ้าน นะครับ เราเข้าจากถนนลาดยางนะครับเข้ามาประมาณสัก สักสี่สิบเมตรนะครับสามสี่สิบเมตรประมาณนั้น นะครับแล้วเราก็จะเลี้ยว ขวาลงไปอีกนะครับเลี้ยวขวาลงไป นะครับ เลี้ยวขวาลงไปตรงนี้นะครับมันจะเป็นอันนี้ระบุเป็นทางสาธารณะนะครับไม่ ที่มีทางตลอดนะครับ แล้วก็เนี่ยนะครับเนี่ย นะครับลงจากเพื่อนบ้านมา ประมาณสักสามสิบเมตรนะครับนะเพื่อนบ้านแล้วลงจากถนนลาดยางลงมานะครับประมาณสามสิบเมตร นะครับลงมาแล้วก็เราก็จะวิ่งตามถนนสาธารณะเส้นนี้นะครับ เข้าไปนะครับที่ที่ต้องการจะขายก็คือแปลงด้านหน้าตรงนั้นเลยนะครับที่เป็นสวนยูคานะครับ นะครับ เป็นสวนยูคา ยูคาต่อสองนะครับจะติดกับแปลงเนี้ยนะครับแปลงที่ที่เขากำลัง ปลูกเนี่ยนะครับแปลงจะติดกันเลยนะครับ นะครับแล้วทางก็จะเลียบเลียบไปกับอ่า เนี่ยนะครับทางจะเลียบไปกับไอ้แปลงยูคาแปลงขวามือเนี่ยนะครับ แล้วของเราก็จะ ไปตามทางสาธารณะก็คือ นั่นเลยนะครับตรงนั้นเลย นะครับ เข้าไป ตีโดยรวมนะครับก็เข้าจากถนน นี่นะครับบัตรลงมาด้านล่างแล้วนะครับเนี่ยนะครับก็ ที่บัตรลงจากถนนลาดยางวิ่งมาประมาณสักสามสิบเมตรแล้วก็มาเลี้ยวลงตรงเนี้ยนะครับตรงตรง ตรงถนนลูกรังเนี่ยนะครับ อ่าแล้วก็เป็นถนนดินเดิมจริงๆมันใกล้นะครับแต่ว่ามองจากมุมกล้องมันก็จะดูไกลนิดนึงนะครับ ก็ลงมานะครับประมาณสักร้อยยี่สิบเมตรนะครับ ถนนลาดยางนี่เลยนะครับตรงที่มองเห็นหญ้าเนี่ยนะครับก็คือมันจะ จะจะอยู่มุมมุมแปลงยูคาฝั่งนั้น นะครับอยู่มุมแปลงยูคานะครับ นี่นะครับลงมามาถึง ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเมตรเท่านั้นเองนะครับที่ต้องการจะขายก็คือแปลงนี้ นะครับลงมาประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเมตร นะครับ เดี๋ยวบัตรจะให้ชมรูปแปลงก่อนนะครับรูปแปลง จำลองนะครับ เพราะว่าโฉนดคุดแดงนสสี่จอยู่ในลายนะครับอยู่ในลาย เดี๋ยวบัตรจะวางตามรูปแปลงเลยนะครับ บัตรจะวางตามรูปแปลงแล้วก็มองเห็นทิวทัศน์วิวเขา สวยงามเลยนะครับ แล้วก็มีเพื่อนบ้านด้วยนะครับนะที่อยู่มุมมุมแปลงปลูกใหม่ก็มีเพื่อนบ้านทางด้านทิศตะวันออกเพื่อนบ้าน ติดติดกันเต็มไปหมดเลยนะครับอยู่ในชุมชน แล้วก็มีทิวทัศน์วิวเขาด้วยนะครับเดี๋ยวให้ชมรูปแปลง นะครับ รูปแปลงจะเป็นแบบนี้นะครับเนี่ย นี่นะครับที่สีเหลืองเนี่ยนะครับที่วงสีเหลืองไว้ อ่าบัตรถ่ายที่แรกนะครับที่อยู่บนถนนลาดยางก็คืออยู่ตรงนี้ นะครับบัตรถ่ายอยู่ระหว่างเนี้ยนะครับ แล้วบัตรก็พาขึ้นรถนะครับแล้วก็เลี้ยวขวาเข้ามานะครับ เข้ามาประมาณสามสิบเมตร แล้วบัตรก็พาอ่าก็เลี้ยวขวาลงมาอีกนะครับ จากตรงเนี้ยลงมาถึงมุมแปลงตรงเนี้ยนะครับน่าจะอยู่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเมตร นะครับ แล้วตรงนี้ก็กันเป็นทางสาธารณะนะครับเข้าได้เหมือนกันนะครับ นะครับก็เข้าได้นะครับแต่มันติดแค่มุมแปลงตรงนี้เท่านั้นเองนะครับ ถ้าเราตรงๆมาอย่างนี้ก็น่าจะอยู่ประมาณสัก อ่าสักหนึ่งร้อยเมตรนะครับเนี่ยมาถึงแปลงนะครับ โฉนดนะครับระบุระบุทางสาธารณะชัดเจนนะครับ เนื้อที่สิบเอ็ดไร่สี่สิบสองตารางวานะครับรูปแปลงจะเป็นแบบนี้นะครับ นะครับ อ่าหน้ากว้างตรงนี้ก็น่าจะอยู่ประมาณสัก อ่า แปดสิบเมตรถึงหนึ่งร้อยเมตรนะครับประมาณนั้น นะครับเนื้อที่สิบเอ็ดไร่นะครับแล้วก็ลึกยาวเข้าไป คู่ขนานกับแปลงนี้เลยนะครับ นะครับนี่คือรูปแปลงนะครับแล้วก็อันนี้เป็นแนวทางนะครับที่เป็นแนวทางที่บัตร อ่าตามเส้นแผ่นระวางของสำนักงานที่ดินนะครับ นะครับเส้นแลนด์แมปมันจะบอกแบบนี้เลยนะครับอันนี้คือเป็นแนวทางแล้วก็ รูปแปลงจะเป็นแบบนี้นะครับ หน้ากว้างประมาณแปดสิบเมตรแล้วก็ลึกยาวเข้าไปนะครับ นะครับ นี่เลยแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวบัตรจะพาเดินชมพื้นที่กันเลยนะครับ ระดับพื้นที่นะครับจะจะพอกับเขาเลยนะครับเนี่ยจะระดับเดียวกันนะครับก็เป็นที่โคก นะครับเป็นที่โคกนะครับแต่ว่า อ่าเราเรา ปลูกไว้เป็นไม้ตัวสองแล้วนะครับ เป็นไม้ตัวสอง นะครับก็ คุณคุณท่านใดนะครับที่สนใจก็ลองเข้ามาชมได้นะครับก็คือ เป็นยูคาตอสองแปลงนี้เลยนะครับแปลงที่ติด กับแปลงที่ปลูกใหม่เนี่ยนะครับแล้วก็มีเพื่อนบ้านมีทิวทัศน์วิวเขาด้าน ด้านทิศตะวันออกนะครับแล้วก็ด้านทิศตะวันตก ก็เป็นทิวทัศน์วิวเขาเช่นกันนะครับ นะครับเป็นทิวทัศน์วิวเขาแต่อันนี้เป็นเขาสิงโตนะครับ นะครับ นี่นะครับตรงเนี้ย นะครับเนี่ยคือ จะเป็นแนวทางที่กันไว้นะครับตั้งตั้งแต่ตรงเนี้ยนะครับกันไว้ก็กันไว้กว้างเลย นะครับแล้วก็ยาวตามมุมแปลงไปนะครับยาวตามมุมแปลงไปถึงถนนลาดยางที่มองเห็น อ่าเสาไฟสายไฟนะครับนะ นะครับแต่ถ้ามองจากมุมกล้องก็อาจจะดูเหมือน ไกลนะครับเห็นไหมฮะ นั่นนะครับจะจะมองเห็นเสาไฟสายไฟตรงนั้น นะครับจากนี้ไป มุมเสาไฟตรงนั้นก็น่าจะอยู่ประมาณสัก สองร้อยเมตรได้นะครับเพราะว่ามุมมุมแปลงยูคาจะเฉียงเฉียงไปตามถนนนะครับ แล้วอันนั้นเขาสิงโตนะครับ เป็นทิวทัศน์วิวเขาแล้วก็ เป็นที่โคกสวยเลย นี่เลยนะครับ อันนี้ราคาเจ้าของนะครับตั้งไว้ หนึ่งแสนหกหมื่น บาทนะครับต่อไร่นะครับสิบเอ็ดไร่ ส่วนราคาก็มามาคุยกับเจ้าของเลยนะครับสิบเอ็ดไร่ สี่สิบสองตารางวานะครับราคาไร่ละ หนึ่งแสนหกหมื่น บาท ลงจากถนนลาดยางมานิดเดียวเองนะครับ แล้วก็มีเพื่อนบ้านอยู่ด้านทิศตะวันออกก็เป็นเพื่อนบ้านนะครับแล้วก็มีทิวทัศน์วิวเขา นะครับ แล้วเราลงมาตรงเนี้ยแค่นิดเดียวนะครับที่รอบข้างนี่ก็ราคา ก็จะสูงกว่านี้นะครับแต่เพียงแต่ว่า อันเนี้ยนะครับเจ้าของทำงานโรงงานนะครับ ทำงานโรงงานก็น่าจะมีความจำเป็นที่ต้องใช้เงินนะครับ ก็เลยต้องขายนะครับอันนี้มีหลักเขตตั้งแต่ เสาปูนตรงนี้เลยนะครับ ไม้ยูคาที่เป็นแนวแนวรั้วเนี่ยก็เป็นของเรานะครับเพราะว่า อ่าเนี่ยเนี่ยครับอยู่ตรงเสาปูนเนี่ยแนวรั้วเนี่ยเป็นของเรานะครับเป็นแนวของเรา นี่นะครับ เป็นแนวรั้วของเรานะครับนี่เลย คือฝั่งด้านขวามือนะครับด้านซ้ายมือก็เป็นของเพื่อนนะครับ ฝั่งขวามือนี่เลยนะครับก็คือตรงนี้ อ่าแล้วก็ยาวไปนะครับ ยาวไปประมาณสัก อ่ายาวกว้างไปด้านนี้นะครับประมาณสักแปดสิบเมตร นะครับแปดสิบถึง น่าจะประมาณแปดสิบเมตรได้นะครับประมาณนั้น แล้วก็ลึกเข้าไปนะครับเป็นที่โคกอย่างเงี้ยนะครับ ราคา หนึ่งแสนหกหมื่น บาทนะครับขาย ขายแล้วก็ยกยูคาให้ไปด้วยเลยนะครับ ยกยูคา ยูคาเนี่ยนะครับทางเจ้าของไม่ตัดไปนะครับ นะครับถ้าเกิดว่า มีการต่อรองนะครับก็ก็มาตกลงกันเอาเองนะครับ ว่าเราจะเอาไม้ไว้หรือว่าจะขอส่วนลดหย่อน อ่าแล้วก็ให้เขาตัดไม้ไปอะไรก็ว่ากันไปนะครับก็ลองมา อ่าคุณคุณทุกท่านนะครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านก็ลองมาคุยกับเจ้าของเลยนะครับ เพราะว่าเอ่อ การซื้อขายก็ต้องมีการคุยต่อรองกันนะครับเป็นธรรมดาอยู่แล้ว นะครับระดับเนี่ยจะสูง นะครับระดับนี้จะเป็นที่โคกสูงเลยนะครับเป็นที่เนินสวยๆเลย นะครับแล้วด้านตรงข้ามของเราเนี่ยนะครับยังต่ำนะครับยังเป็น ยังเป็นอ่าต่ำๆนะครับแต่ของเรานี่สูงนะครับเป็นพื้นที่โคกเลย นะครับทางเส้นนี้ระบุเป็นทางสาธารณะนะครับก็ดูจากแนว อ่า เสาที่ตั้งไว้นะครับเส้นแลนด์แมปเนี่ยนะครับก็กันไว้น่าจะอยู่ประมาณสัก อ่า เฉลี่ยนะครับถ้าเคลียร์ลิงดีๆก็น่าจะได้ประมาณสัก สามเมตร นะครับก็ อ่า ประมาณสักสามเมตรน่าจะได้นะครับสามเมตรได้เลยนะครับ นะครับ ก็เคลียร์ลิงออกก็รถวิ่งได้สบายนะครับ เป็นที่โคกแบบนี้นะครับถ้า เพราะว่าเจ้าของตั้งไว้เหมือนจะตั้งไว้สองแง่นะครับเพราะว่าบัตรก็ไม่รู้จะจะอธิบายยังไงนะครับเพราะว่า ทางเจ้าของบอกว่าถ้า ถ้าไม่เอายูคาก็ก็แสนห้าว่าอย่างเงี้ยนะครับถ้าเอายูคาด้วยแสนหก นะครับไร่ละแสนหกนะครับแล้วก็ลองมา คุยกับทางเจ้าของดูนะครับเจ้าของ ทำงานโรงงานนะครับเจ้าของทำงานโรงงานก็ต้องการที่จะขาย นะครับเป็นที่โคกอย่างเงี้ยนะครับ แปลงข้างเคียงของเราก็ปลูกยางพารานะครับเป็นสวนยาง พารานะครับที่เขามาปลูกไว้ อีกแปลงแปลงข้างเคียงนะครับแปลงนั้นเขาจะหน้าแคบกว่าเรานะครับ นี่นะครับจะมีด้านหน้าของเราเนี่ย จะมีทิวทัศน์เขา เป็นเขาสิงโตนะครับตรงนี้ นะครับแล้วก็ทางก็เนี่ยนะครับมองเห็นเนี่ยสายไฟใกล้ๆเนี่ยนะครับ นะครับแล้วเราก็เข้าตรงนี้ก็ได้นะครับเข้าจากมุมตรงเนี้ย วิ่งเข้ามานะครับตามเลาะริมแปลงมาก็ มาโผล่ตรงนี้นะครับหรือเราจะเข้าตรงที่บัตรเข้ามาจะสะดวกกว่านะครับ ทางที่บัตรเข้ามาจะไม่ต้องไป ปรับถมตกแต่งอะไรเลยนะครับก็สามารถที่จะเข้ามาขับรถเข้ามาได้เลยนะครับ นี่นะครับตั้งแต่นู่นก็มาถึง ริมนะครับตรงนี้ นะครับตรงนี้ก็จะมีเสาปูน นี่เลยนะครับเสาปูนชัดเจนนะครับมีเสาปูนตรงนี้ นะครับบัตรไม่ได้มาเอาเอาอะไรมาเขี่ยนะครับว่ามันหัวหมุดอยู่ตรงนี้หรือเปล่านะครับแต่ว่า มีหลักเขตนะครับแล้วก็ตัดตรง ตัดตรงเลยนะครับตัดตรงไปยันท้ายแปลงเลยนะครับ ก็เฉลี่ยแล้วก็หน้ากว้างอยู่ประมาณสักอ่า แปดสิบเมตรนะครับประมาณนั้น แล้วก็ลึกยาวเข้าไปนะครับ นะครับลึกยาวเข้าไปนู่นเลยนะครับก็ค่อนข้างจะยาวนะครับลึกเข้าไปเลย นะครับเหนือที่สิบเอ็ดไร่สี่สิบสองตารางวานะครับ อันนี้เป็นแปลงข้างเคียงนะครับก็มาปลูก ยางพาราไว้นะครับ แต่ของเขานี่เนื้อที่ ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับหน้ากว้างเขาก็อยู่ประมาณสัก สามสิบเมตรนะครับแล้วก็ลึกเข้าไปก็ ของเขาก็สามารถที่จะปลูก บ้านอยู่อาศัยได้เลยนะครับสวยๆเลย นะครับแต่ของเราได้หน้ากว้างกว่านะครับ นี่นะครับ สภาพด้านหน้านะครับด้านหน้าด้านหน้าแปลงของเรานะครับก็จะมองเห็นทิวทัศน์วิวเขา ถนนลาดยางนะครับตรงนั้นมาจากเขา ตลาดเขาสิงโตก็เลยอยู่ฝั่งเขาไปเนี่ยนะครับใกล้ๆเนี่ยนะครับ เลยเขาไปนิดนึงก็จะเป็นตลาดเขาสิงโตโรงพักเขาสิงโตนะครับเราเลยโรงพัก เลยตลาดขึ้นมาประมาณสักสองกิโลนะครับ เลยขึ้นมาสองกิโลเท่านั้นเองนะครับ เนี่ยนะครับเลยขึ้นมาประมาณสักสองกิโลก็ อ่าเราก็เลี้ยวขวาเข้าแปลงเลยนะครับถ้าเราตรงไปก็จะไปตรงไปอีกประมาณสัก อ่าประมาณสักสองกิโลเช่นกันนะครับก็จะเป็นสี่แยก สี่แยกถ้าเราเลี้ยวเลี้ยวซ้ายก็จะไปเขื่อนทิพดินนะครับถ้าเรา ตรงไปก็จะไปน้ำตกปางสีดาถ้าเราเลี้ยวขวาก็จะเข้าสระแก้วนะครับไปออกศาลาลำดวน ไปได้หมดเลยนะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ ลงจากถนนลาดยางมาแค่นิดเดียวนะครับ ก็เหมาะสำหรับที่จะซื้อเก็บไว้ให้ลูกให้หลาน หรือว่าจะซื้อไว้ก่อนนะครับ ปลูกเอามาลื้อยูคาออกก็ปลูกพวกผลไม้ได้นะครับนะครับ ก็ลองมาชมได้นะครับ คือแปลงนี้เลยนะครับ ห่างถนนเส้นสามสามนะครับ สุวรรณศรถนนที่ตัดจากกรุงเทพนะครับ ไปมานครนายกแล้วก็ไปที่สระแก้วอรัญนะครับ เราจะวิ่งออกไปเนี่ยนะครับ ตามถนนลาดยางตรงเลย สิบสองกิโลนะครับ ไปถึงไปออกตรงตลาดบ้านแก้งนะครับ สิบสองกิโลเท่านั้นนะครับ หรือเราเข้ามาจากบ้านแก้งนะครับ ตลาดบ้านแก้งตรงถนนสุวรรณศรเข้ามาถึงแปลงเนี่ยนะครับ สิบสองกิโลนะครับจากที่ดินตรงนี้นะครับ ไปที่ตัวตัวเมืองสระแก้วตัวจังหวัดสระแก้วนะครับอ่ายี่สิบเจ็ดกิโลนะครับ แล้วก็จากอ่าถ้ามาเปรียบเทียบจากสี่แยกกบินบุรีนะครับสี่แยกกบินบุรีมาถึงตรงเนี้ยนะครับสามสิบห้ากิโลนะครับสี่แยกกบินบุรีสามสิบห้ากิโล ถ้าเดินทางมาจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตฟิวเจอร์พาร์ครังสิตระยะทางหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดกิโลนะครับ สนามบินสุวรรณภูมิหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองกิโลนะครับ สนามบินสุวรรณภูมิหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองกิโล ถ้ามาจากชลบุรีชลบุรีหนึ่งร้อยหกสิบเก้ากิโลนะครับ แล้วก็ฉะเชิงเทรานี่ระยะทางไม่ไกลเท่าไหร่นะครับหนึ่งร้อยสามสิบสองกิโลเท่านั้น เป็นที่โคกนะครับ เป็นที่โคกสูงเลยนะครับ คุณคุณท่านใดที่มองหาที่ก็ลองอ่าเผื่ออยากได้ที่เก็บไว้นะครับ สักสิบไร่สิบเอ็ดไร่ราคาแสนต้นต้นแสนประมาณเนี้ยนะครับ ก็ลองมาชมได้นะครับ นั่นนะครับที่มองเห็นนั่นก็เป็นถนนนั่นนะครับรถวิ่งอ่ะเป็นถนนลาดยางนะครับ ไม่ไกลนะครับ ตรงนี้ก็ปลูกบ้านอยู่อาศัยได้เลยนะครับ เนี่ยปรับถมตกแต่งเคลียร์ริ่งดีๆ ก็สามารถที่จะปลูกบ้านอยู่อาศัยได้เลยนะครับ ก็ฝากคุณคุณไว้ด้วยนะครับ พี่ๆเพื่อนๆคุณคุณไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ บัตรขอขอบพระคุณนะครับ เป็นอย่างสูงเลยที่ติดตามรับชมจนจบคลิปจบไลฟ์นี้นะครับ ถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้บัตรด้วยนะครับ บัตรก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยเป็นอย่างสูงเช่นกันนะครับ ขอให้ร่ำรวยด้วยกันทุกท่านนะครับ เงินไหลนองทองไหลมาด้วยกันทุกท่าน สุขภาพแข็งแรงนะครับ มีแต่ความร่ำรวยความเจริญรุ่งเรืองนะครับ คิดสิ่งใดทำสิ่งใดก็ให้สมปรารถนาด้วยกันทุกท่านนะครับ นี่นะครับเราลงมาแค่ประมาณสักร้อยยี่สิบเมตรเท่านั้นเองนะครับ ก็มาถึงแปลงเลยนะครับ ด้านในก็เป็นเพื่อนบ้านเป็นอะไรนะครับเขาก็อยู่กันนะครับ เหมาะสำหรับที่จะทำเป็นบ้านพักได้เลยนะครับทำเป็นบ้านสวนก็อยู่ได้นะครับ ตรงนี้ แล้วทางก็เป็นทางสาธารณะชัดเจนนะครับ กันไว้ตั้งแต่เสาต้นนี้มาถึงริมแปลงนี้ก็น่าจะอยู่ประมาณสัก อ่าสามเมตรสี่เมตรได้เลยนะครับ ประมาณนั้นนะครับสำหรับวันนี้นะครับ บัตรขอจบที่ สิบเอ็ด ไร่นะครับ อ่าสิบเอ็ด ไร่ สี่สิบสอง ตารางวานะครับ เจ้าของตั้งไว้สองแง่ตามที่บัตรแจ้งไว้เลยนะครับ ถ้าเอายูคาด้วย หนึ่งแสนหกหมื่น บาทนะครับ ถ้าไม่เอายูคาก็ หนึ่งแสนห้าหมื่น นะครับ เจ้าของแจ้งไว้แบบนี้นะครับ เจ้าของก็อยู่ในโรงงานนะครับทำโรงงานอยู่นะครับโฉนดนะครับโฉนดลอยนะครับโฉนดพร้อมโอนนะครับคุดแดงนสสี่จอนะครับสำหรับวันนี้นะครับ บัตรขอขอบพระคุณนะครับ ที่ติดตามรับชมจนจบนะครับสำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณมากครับ